คุณเสกสกล อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็บอกว่า เวลานี้เนี่ยก็ขอให้บรรดาผู้ชุมนุมนั้นเลิกเสียเถิดนะฮะเลิกที่จะออกมาก่อความวุ่นวายสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนเพิ่มขึ้นเหมือนกับพรรคการเมืองบางพรรค แล้วก็เรียกร้องไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมที่เคลื่อนไหวให้ยุติการชุมนุมเพราะไม่เป็นผลดีต่อใคร และทำให้ประชาชนนั้นได้รับความเดือดร้อนควรจะหันหน้ามาช่วยกันรวมไทยสร้างชาติช่วยนายกและก็รัฐบาลขับเคลื่อนประเทศเดินหน้าไปสู่นโยบายที่วางไว้ให้สำเร็จไม่ใช่เวลาที่จะออกมาชุมนุมจนทำให้บ้านเมืองเสียหายย่อยยับเราทุกคนควรหันกลับมาร่วมมือกันทำให้บ้านเมืองสงบสุขอย่าไปเชื่อฟังบุคคลที่คิดยุยงปลุกปั่นพวกบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คนชังชาติเหล่านั้นไม่หวังดีต่อประเทศไทยพวกเราอย่าตกเป็นเครื่องมือคนคิดร้ายต่อแผ่นดินไทยเลย
ค่ะ
นี่ฮะ บอกว่าอยากให้ทุกภาคส่วนนั้นร่วมมือกันเพราะในเวลานี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าประเทศไทยเองเนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของดิจิทัลยังเป็นประเทศตลาดเกิดใหม่ที่น่าลงทุนน่าลงทุนที่สุดในปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
ดังนั้นนี่เป็นความพยายามของรัฐบาลในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆผู้ชุมนุมก็ควรจะต้องยุติการชุมนุมได้แล้ว
ใช่ คือการชุมนุมที่เกิดขึ้นเนี่ยนอกจากพี่น้องประชาชนเดือดร้อนแล้วนะคะ หลายคนเขาก็มาวิเคราะห์กันว่าจริงๆแล้วใครกันแน่ที่เป็นคนได้ประโยชน์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น